คลิปนี้นะฮะก็มี Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เข้ามาหนึ่งคันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวดำนะฮะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่า Click หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส นะฮะ ราคาเท่าไหร่นะ ราคาตัวรถเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้จะลงพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับ ว่าราคารวมทุกอย่างเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วลุยสวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มี Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ เข้ามาหนึ่งคันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวดำนะฮะ นานๆมาทีนะครับสำหรับ Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิป แล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าตอนนี้ Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ราคาตัวรถเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว เอ บี เอส นะฮะ นี่ฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นโลโก้นี้จะเป็นสีทองนะครับ นี่ ก็คือสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวท็อปนี่ล้อแม็กจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะ ตัวนี้สีขาวดำนะฮะ รถเพิ่งมานะครับผมนะฮะ ก็เลยมาลงคลิปให้นะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาตัวรถเท่าไหร่ เงินสดเท่าไหร่ แล้วก็พร้อมจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับ ก็คือจ่ายเท่าไหร่นะครับ เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ วันนี้ลงให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ ก็เลยมีตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัว เอ บี เอส ดิสเบรกหน้าหลังนะ สีขาวดำนะฮะ ตัวนี้ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่สองสีนะครับ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีขาวดำนะสำหรับตัว เอ บี เอส นะ ส่วนตัว standard นี่ทำมาสามสีนะครับ ก็มีตัวสีแดงดำนะฮะ สีดำแล้วก็สีขาวดำนะฮะ ถ้าตัว standard นี่ล้อแม็กจะเป็นสีดำนะฮะ ส่วนตัว เอ บี เอส นี่จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นดิสมีสองข้างเลยครับ ซ้ายขวานะครับสำหรับ เอ บี เอส นะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สีขาวดำตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้านะฮะ ไฟหน้านี่แบบ Full แอล อี ดี นะครับ แบบไฟหน้าคู่นะครับนี่ฮะ ไฟหน้าเขาสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีขอบดำข้างๆนะครับ ก็คือขอบดำตัดขาวนะครับ ไฟเขาโหดมากนะครับ ดูแล้วเหมือน ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะ เอ บี เอส นี่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีทองนะครับผมนะ ปั๊มดิสก็เป็นสีทองนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้านะครับ ข้อดีของ เอ บี เอส นะฮะ ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะครับ แล้วก็กำเบรกหน้านี่เบรกจะไม่มีล็อกนะฮะสำหรับ เอ บี เอส นะฮะ ขนาดยางหน้าก็ หนึ่งร้อย นะครับ ทับ แปดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับสำหรับคลิกตัวนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ยางของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะ ล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กสีทองนะครับ สีทองออกแบบเกล็ดนิดๆนะครับนี่ฮะสีทองเขาสวยนะครับแม็กตัวนี้ สีนี้สวยมากนะครับสำหรับสีทองตัวนี้นะฮะ สวยเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนก็ ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่หกสิบมิลนะฮะ แล้วก็วาล์วก็จะมีวาล์ว ไอ ดี สองตัวนะครับวาล์วไอเสียสองตัวนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับนี่ สายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดิสนะฮะ ล้อแม็กก็สีทองเหมือนกันนะฮะสีทองหน้าหลังเลยนะครับ ล้อแม็กทำสีมาสวยนะครับสีทองตัวนี้นะฮะ ก็คือตัว เอ บี เอส นี่จะเป็น ดิสหน้าหลังนะครับ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มี เอ บี เอส นะฮะล้อแม็กก็จะเป็นสีทองนะครับ ขนาดยางหลังนี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นิ้วนะฮะ ยางก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะข้างหน้านี่จะมี เอ บี เอส ล้อนี่สีทองสวยมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะนี่ฮะ ผมว่าล้อแม็กสีทองตัวนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ราคาตัวรถนี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะก็คือจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับแล้วก็รอรับป้ายทะเบียนนะฮะกับ สำเนาคู่มือนะฮะ ในส่วนของระบบไมค์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบ ดิจิตอลนะครับนี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ idling stop นะฮะแล้วก็จะมี ปุ่มสตาร์ทมือนะฮะตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับนี่ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะแล้วก็จะมีที่ชาร์จนะฮะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากชาร์จโทรศัพท์ก็ไปซื้อสายชาร์จมานะครับก็เสียบ ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์นี่ชาร์จได้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับเวลาไม่ได้สตาร์ทเครื่องแล้วเสียบชาร์จนะฮะก็คือเวลาชาร์จก็คือสตาร์ทเครื่องนะครับหรือว่าติดเครื่องไว้นะครับจะทำให้แบตเตอรี่ไม่อ่อนได้นะครับนี่ฮะ สวยนะครับสีนี้นะฮะตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สองสีนะครับสำหรับตัว เอ บี เอส แล้วก็รุ่น Standard ก็มีสามสีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ว่าชอบสีอะไรนะครับ ราคาก็พร้อมจดทะเบียนนะฮะก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะกันตกของเขาก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ นี่สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับถังก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็ตัวนี้ก็รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่วาล์วตัวนี้นะฮะ ประหยัดมากนะครับนี่ราคานะฮะราคาตัวรถ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะหรือว่าพร้อมทุกอย่างเลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับผมนะฮะ ในส่วนของเงินดาวนะฮะตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายแค่ค่า ทะเบียนแล้วก็ค่าประกันนะครับประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ ส่วนดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าประวัติดีก็ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตหรือว่าสินเชื่อก็ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับแล้วก็ส่งงวดยาวสุดได้ สี่ ปีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าจะเอา สี่ ปีหรือว่า สาม ปีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้นะครับว่าเคยซื้อแล้วก็สอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัว เอ บี เอส ตัวนี้นะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับแล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิกหนึ่งร้อย ห้าสิบไม่มีแล้วนะครับก็จะมีแค่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะส่วนหนึ่งร้อยหกสิบก็มีอยู่สองรุ่นนะฮะรุ่น Standard กับรุ่น เอ บี เอส นะฮะ เอ บี เอส นี่มีสองสีนะครับก็จะมีสีขาวดำนะฮะแล้วก็สีดำ ส่วนตัว Standard นี่มีมีอยู่สามสีนะครับ ก็จะมีสีแดงดำนะฮะขาวดำแล้วก็สีดำนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครเคยใช้รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้า มาชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ